ดูกันต่อนะคะ
ครับ
เรื่องราวของรถยนต์
ใช่ฮะเรื่องราวของรถยนต์เพราะว่าตอนนี้มีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือในการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านของความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยวด้วยการจัดโครงการรณรงค์สร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองจะปลอดภัยอย่างไรจะสร้างกันอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ผู้ให้บริการรถสาธารณะในเมืองพัทยา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เข้ารับการอบรมภาคทฤษฎี ในโครงการรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในเมืองท่องเที่ยว โดยวิทยากรจากผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้ความรู้ผ่านหลักสูตรขับขี่ปลอดภัย หรือ Safe Driving ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎกติกาการใช้รถใช้ถนนเบื้องต้น เพื่อสร้างจิตสำนึกในการเคารพกฎจราจร การอบรมภาคปฏิบัติจะให้ผู้อบรมนั่งในมุมมองของคนขับรถยนต์ เพื่อทดสอบความสามารถในการมองเห็นของผู้ขับขี่ และสวมแว่นตาจำลองการมองเห็นของผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ ดูขีดจำกัดของแต่ละคน โครงการรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในเมืองท่องเที่ยว เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ภายใต้โครงการโตโยต้าถนนสีขาว จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุเป็นภาษาต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ทำความเข้าใจ ติดตั้งให้ครอบคลุมบริเวณพื้นที่พัทยาเหนือถึงพัทยาใต้
เราป้ายของเราก็จะเป็นป้ายตามกฎหมายไทย เช่นอัตราความเร็วใช่ไหมฮะห้ามจอด แต่ไม่ได้อธิบายที่เป็นภาษาของเขา ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับพัทยาเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยทางพื้นที่เขาบอกว่ารัสเซียมากที่สุดก็มีภาษารัสเซีย เชียงใหม่บอกว่าทัวร์จีนมากสุดก็มีภาษาจีน เพราะนั้นเราก็จะขยายสิ่งเหล่านี้ไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการลดอุบัติเหตุ และมาตรฐานสากลตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะทำให้ช่วยเหลือรัฐบาลในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยครับ
ก็หวังว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุหรือว่าอัตราการเสียชีวิตน่าจะลดลงนะครับ ทางโตโยต้าเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมในการขยายผลนะครับ ให้ไปสู่จังหวัดต่างๆนะครับ ให้ให้มีการปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่นำร่องก่อนที่จะสานต่อไปยังจังหวัดเชียงใหม่ใน เจ็ด อำเภอ และจะประเมินผลก่อนนำโมเดลไปปรับใช้ในเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ใช้รถใช้ถนน และประชาชนที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยว และช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับก็ถนนสีขาวกับโตโยต้าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายนะฮะในการทำให้ถนนในเมืองไทยเนี่ยทั้งปลอดภัยไม่ติดขัด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็น่าท่องเที่ยวด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณในช่วงของ
ดิจิตอลไลฟ์สไตล์
Digital Lifestyle จะพาไปดูเรื่องของปัญหา